ทุกคนคะเกือบไปแล้วค่ะที่จะโดนเชิดเงินนะคะสูญเสียหลักแสนนะคะด้วยกลโกงความที่เป็นลูกค้านะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยค่ะเป็นคนกลางในการทำธุรกรรมต่างๆนะคะ ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์นะคะอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะคะวันนี้นะคะเบนก็อยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะที่โดนมิจฉาชีพนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราอ่ะก็มีความแบบโดนมาหลายรอบโดนมาหลายรูปแบบนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะที่ค้าขายออนไลน์นะคะหรือว่าทำเกี่ยวกับบริษัทเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามาในรูปแบบลูกค้าเรื่องมันมีจากว่ามีลูกค้านะคะทัก LINE add มาเราได้ทำการเป็นแบบว่าขายของออนไลน์ขายกร digital door lock นะว่าข้อมูลทาง LINE add และก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะถูกแชร์ในอินเทอร์เน็ตนะคะหลังจากนั้นก็มีลูกค้าท่านหนึ่งอะค่ะทักเข้ามาหาเรา LINE add ที่ต้องการที่จะซื้อ digital door lock นะคะซึ่งลูกค้ามาในแบบของโรงเรียนนะคะซึ่งคนที่โทรมานะคะน้ำเสียงก็คือเหมือนเป็นครูทักเรามาเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยเราอ่ะมีเรื่องรบกวนคือทางโรงเรียนอ่ะมีปัญหากับซัพพลายเออร์เจ้าหนึ่งไม่สามารถที่จะดิวตรงได้พอที่จะช่วยซื้อของแบบนี้ให้เราได้หรือเปล่าหลังจากนั้นนะคะเราก็ได้มีการแบบโอเคเราสามารถทำได้เพราะว่าเนื่องจากว่าเราอ่ะก็เป็นซื้อมาขายไปเราก็หาซัพพลายเออร์นะคะจากที่เราหาเองอ่ะเราก็รู้ว่าเฮ้ยซัพพลายเออร์ในการซื้อขายอันนี้โต๊ะนักเรียนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีของพร้อมส่งได้ในจำนวนที่แบบเยอะอย่างที่เขาต้องการนะคะซึ่งมันปกติของพร้อมส่งก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเราก็เลยถามว่าเฮ้ยมันมีของพร้อมส่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งทำไมไม่ใช้แบบนี้แทนเขาก็บอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยมันติดปัญหาที่ว่าขาเหล็กเนี่ยมันไปทำให้ ขาของนักเรียนเนี่ยมันบาดเจ็บเดี๋ยวจะมีกระทรวงเข้ามาตรวจสอบเห็นไหมดูแนบเนียนมากๆเลยค่ะหลังจากนั้นก็เลยแบบพูดกับเราว่าเฮ้ยเนี่ยเขาอะมีซัพพลายเออร์เจ้าหนึ่งแต่เขาไม่สามารถที่จะติดต่อได้ซัพพลายเออร์เจ้าเนี่ยคือการซื้อขายกับโรงเรียนซึ่งก็เป็นซัพพลายเออร์เจ้าหนึ่งนะคะซึ่งมีจริงซึ่งแน่นอนว่าร้านที่ถูกแอบอ้างเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์แบบนี้ทุกๆวันนะคะหลังจากที่เราสอบถามไปและเขาก็ให้ LINE add กับเรามีการแลก LINE add นะคะเราก็ทักไปสอบถามมาที่ร้านนั้นนะก็คือมิจฉาชีพนั่นเองและมิจฉาชีพท่านนี้ก็คือคุยแบบปกติเลยนะคะก็คือคุยว่า มีของพร้อมส่งหลังจากนั้นนะคะเขาก็ส่งแบบเป็นการยืนยันมาเลยว่ามีโต๊ะจริงขนของขึ้นรถเราก็แบบในวินาทีนั้นนะคะเป็นการเร่งมากเลยในเรื่องของอารมณ์ว่าโทรไปโทรกลับระหว่างโรงเรียนกับร้านเนี่ยโทรมาแต่เนื่องจากว่าเราอ่ะเป็นค้าขายออนไลน์เราทำหลายอย่างขั้นตอนในการโทรมามันก็จะไม่ได้ประติดประต่อเหมือนกับคนที่โดนมิจฉาชีพหลอกค่ะคนที่โดนมิจฉาชีพหลอกเนี่ยคือเขาจะโทรตลอดเวลาเลยเพื่อที่จะไม่ให้ขาดสายแต่พอมาเป็นแบบเหมือนการซื้อขายแบบนี้ขั้นตอนของการขาดหรือจังหวะอ่ะมันก็จะมีค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราทำใบเสนอราคาทำใบแจ้งหนี้นะคะส่งไปเก็บที่โรงเรียนซึ่งเราก็ทำออนไลน์ก็ส่งไปเก็บปกตินะคะทางโรงเรียนก็ตัดสินใจที่ว่าจะโอนเงินเต็มแล้วก็ส่งสลิปนะคะ payment นะมาให้เราต้องมีการตรวจสอบว่ามีเงินจำนวนนั้นจริงๆอ่ะเข้าหรือเปล่าเราถึงจะโอนมัดจำในส่วนของเงินมัดจำต่างๆให้กับ ร้านค้าที่แน่นอนว่ามันก็จะมีส่วนต่างซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอะอยากจะได้ดีลนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะคือเป็นจุดที่ทำให้หลายๆคนนะคะเกิดโอนเงินมัดจำในส่วนของการ advance เพราะว่าเราอะโทรกลับไปที่โรงเรียนว่าเฮ้ยเราอะไม่มีเงินจำนวนนี้เข้ามาในบัญชีนะซึ่งสามารถเช็คได้หรือเปล่าแต่ว่าบัญชีเราก็คือรอบคอบมากคือเขาดูในสลิปอะค่ะมันก็มีตัวอักษรนะคะที่มีการผิดเพี้ยนซึ่งเอ๊ะเงินก็ไม่เข้าสลิปโอนเงินก็ดูไม่ใช่ของจริงค่ะต่อกลับไปเขาก็มีสายแบบให้เรียนสายกับแบบเหมือนธุรการหรือการเงินในการเงินอะจะได้อีกภายใน4ชั่วโมงจะต้องส่งใบเสนอราคานู่นนี่ว่าเป็นแบบ เป็นโรงเรียนเป็นกระทรวงเป็นอะไรอย่างนี้จะต้องมีการตรวจสอบการซื้อขายซึ่งจริงๆเราไม่จริงนะคะถ้าโอนเงินไปจริงเนี่ยมันจะต้องได้เงินเลยเนาะเราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้แต่มันมีจุดที่เอ๊ะอีกอันหนึ่งนะคะคือเราอะติดต่อกับร้านใช่ไหมซึ่งเราเนี่ยทำงานแบบบริษัทสื่อมาเราก็รู้ว่าการติดต่อซื้อขายอะค่ะกับราชการเราก็บอกว่าเราอะขอเอกสารยืนยันว่าคุณอะมีของอันนี้จริงๆโดยทำจดหมายส่งมาให้เราเราว่ามิจฉาชีพแอบงงนิดนึงก็คือส่งทุกอย่างอะค่ะเป็น pattern เดิมเลยเหมือนกับว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยไม่ว่าจะเป็นพหนังสือรับรองแล้วก็ ในส่วนของใบเสนอราคาซึ่งเราบอกไปแล้วว่าใบเสนอราคาเราขอแบบนี้เราขอแบบนี้ซึ่งมันไม่มีภาพอะค่ะที่ส่งมาก็มีความเอ๊ะอีกอย่างหนึ่งทำไมดูพร้อมจังเลยในการขนไอ้โต๊ะเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงนะคะก็ เขาบอกว่าเขาอะติดรอบเที่ยงครึ่งเขาจะต้องขนของอะ standby ไว้ที่รถก่อนค่ะเห็นไหมทุกอย่างมันดูแบบเฮ้ยรีบเร่งมากแล้วก็แต่ละคนโทรโทรโทรขอแบบส่วนเราอะก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าได้ราคาเนี้ยเราอะอยากที่จะจ้างรถ6ล้อไปรับของเองซึ่งทางโรงเรียนเขาจะบอกเฮ้ยมันไม่ได้พี่จะต้องไปอยู่ที่จุดมันก็จะมีความแบบทำไมดูซับซ้อนนิดนึงอะหลังจากนั้นเสร็จอะเราไม่ได้เงินเราก็บอกทางร้านว่าสงสัยพี่จะโดนมิจฉาชีพเราก็ตอบไปเขาพยายามจะโทรเพราะมันโทรหาเราโทรหาเราจากนั้นก็พิมพ์บอกเขาไปว่าถ้าไม่มีเงินเข้าอ่ะพี่ก็คงไม่ซื้อแล้วก็บล็อกไปเลยค่ะและนี่ค่ะคือความเชื่อผิดๆนะคะของคนเลยค่ะที่โดนหลอกคือคิดว่าเงินไม่เข้ารออีก4ชั่วโมงแล้วจะได้เงินหลังจากนั้น advance เงินนะคะเข้าไปจ่ายมิจฉาชีพนะคะก่อนโดยที่ยังไม่ได้รับเงินและเชื่อว่าจะได้รับเงิน นี่คือสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะเตือนคนนะคะที่ค้าขายออนไลน์นะคะบริษัทหรือพี่น้องที่รู้จักหรือเจ้าของกิจการนะคะให้ทราบถึงตรงนี้ถ้าคุณคิดนะคะว่าคุณฉลาดพอที่จะไม่โดนหลอกนะคะแต่กลโกงเนี้ยมาด้วยความแบบความเชื่อถือทางธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองภพ20ในการโอนต่างๆดังนั้นนะคะเราอยากให้จำ3ข้อให้ขึ้นใจเลยค่ะ1คือเงินถ้าไม่เข้านะคะก็คิดว่าไม่ใช่แล้วการหลอกให้เชื่อนะคะ4ชั่วโมงไม่เป็นความจริงแน่นอน 2 การเป็นคนกลางมันไม่มีอ้อยอ่ะเข้าปากช้างได้ง่ายๆแบบนั้นนะคะทำไมจะต้องเอาเงินส่วนต่างตรงนี้มาให้กับเราด้วยมันคือการหลอกให้คุณมัดจำสินค้าที่มีมูลค่าสูงและคุณจะสูญเสียเงินได้อย่างแน่นอน 3 การตรวจสอบซัพพลายเออร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะควรไม่มาจากซัพพลายเออร์ที่เขาส่งให้ค่ะเราควรตรวจสอบเองนะคะหาเองจากข้อมูลหาเองจากเบอร์โทรและโทรสอบถามค่ะใครเคยเจอเหตุการณ์นี้นะคะอย่าลืม comment นะคะแชร์ประสบการณ์ว่าเคยเจอหรือเปล่าจริงๆมันเป็นกลโกงนะคะที่เจอกันในเรื่องของสลิปปลอมนะคะการโอนเงินเกินขอโอนเงินคืนถ้าร้านค้าไม่ได้เช็คยอดเงินเข้านะคะก็เผลอโอนเงินส่วนต่างไปให้ซัพพลายเออร์แต่ตอนนี้ก็คือมาในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะคะซึ่งถ้าใครหลงเชื่อเนี่ยก็จะเสียเงินได้